สวัสดีครับ ตอนเช้า สวัสดีตอนครับพ่อพี่น้อง นี่ในเช้าอากาศที่หนาว ฝนก็ตกเมื่อคืนนี่หนาว มื้อนี้สิพามาเบิ่งแรงงานเฮาเคียนยอดบักเขือเทศเนาะ อยู่อิสราเอล พาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เขาสิเฮ็ดจั่งใดในการเคียนยอดบักเขือเทศ เขามีวิธีการจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยครับ มาเบิ่งเนาะ เบิ่งอ้ายชายเฮาเคียนยอด สิเคียนตามเชือก ตามเชือกที่เฮาโยงไว้ปูไว้พี่น้อง เคียนขึ้นไป ไปสิสูงนะ เพิ่นได้หาแนวมาง่อยขึ้น ยอดสูงพี่น้อง เพิ่นเคียน เบิ่ง ก็สิยากจักหน่อยหนึ่งเนาะ แนวเทิงงาเทิงแหนง ต้นมันถี่กัน เฮาก็เรียกเบิ่งแบบ เอายอดแท้ไว้ แหนงก็ตัดถิ่ม แหนงตัดถิ่มพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งอ้ายชายเฮาใส่เสื้อแล้วสงสัยสิหนาวแฮง เมื่อคืนนี่ฝนกระหน่ำอย่างเต็มที่เลย เพิ่นก็สิไปหาหนีบแหนงถิ่ม นั่นแหนงมันก็เอายอดแท้ขึ้นเนาะ ก็สิยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพิ่งมันยาวมันสูงนำ เพิ่นก็สิหนีบถิ่ม เพิ่นก็สิง่อย แต่กระซิมขึ้นพันเนาะ เพิ่นบ่ถึง ค่อยๆเฮ็ด เดี๋ยวยอด คันยอดหักนี่ก็บ่ขึ้นอีกเด้พี่น้อง สุดส่ำหั้นเด้ คันยอดหักนี่ นี่ พันตามเชือกที่เฮาโยงไว้ หักซะ <laughs> นี่เป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่นะนี่ ไอ้ชายเฮาอีก นี่แต่ละคนนี่ขี้เทคนิคบ่คือกันพี่น้อง ท่านเขียนเร็วแน่นี่ก็สิหัก แต่งหมากน้ำบ่นี่ไอ้
แตงครับหมากเนี่ย
แต่งหมากนี่เนียบนั่น
ลงไป3-4เลย
เลี้ยงหน่อย3-4หน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า
น้ำเนี่ยเขาจังบ่ได้ มันบ่สุกนะ
มันบ่สุก
เอาไว้กับบ่สุกบ่ทัน
เอาไว้ก็บ่สุกว่าซั่น
หน่วยไง
หน่วยใหญ่มันสุกก่อน แย่งอาหารไป นี่ร่องนี่ก็ บ่สูงบ่ได้บ่ได้ง่อย
บ่งาม แตงหมากไป
นี่ แต่งหมากไปนำครับ นี่ ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าเทคนิคบ่คือกัน นี่ ปั๊บ มา เหนียบแหนงเทียม <laughs> อย่าหนีบมือจะขวางได้
โอ้ยนี่แบบ
<laughs> ประสบการณ์ได้แล้วครับ2 ปีแล้วเด้2 ปีแล้วมีปีนี้บ่ทันหนีบมือ
ได้แรงอยู่เรื่อยพี่น้อง แมงหลายครับ
แหนงหลายโอ้ยแหนงพี่น้อง
มากหน่อยกับแตงถิ่มครับ
มาหน่อยก็แต่งตัด
จงไว้ 3-4หน่วย นะ
จงไว้
แม่น้อยก็บ่ได้นะ
บ่ได้มันหลายหน่วยมันแย่งอาหารสุกประทันกันว่าซั่น
อยากครับพี่น้อง
ยากพี่น้องโอ้อุยุอะยะอยู่
เก็บบ่ทัน งานหลาย
งานหลายว่าซั่น
จะเก็บกับเก็บบ่ดูแลเลย
เอาเงินอย่างเดียวนายจ้างช่วงนี้ ปึ๊บ
โอ้ยอะไร แจงสิเป็นยัง
ครับ หนีบแหนงหนีบหยังทิ่ม ยาตะใบหยิตัดน้ำกลน นั่นนะ
มันเป็นสลาของครับ
นี่
สลา
เสียลาบดี
เป็นที่ล่ามใส่ต้น
ทิ่ม ดูแลไปพร้อม คุณนะครับคุณตัดใบออก อะไร นี่
พันแหนงพี่น้อง
เขียนยอด ปรับมือไอ้ไส้ฮะตัดยังเนี่ย
ตัดทิมครับตอนนี้
ใส่แหนง ชี้ให้เบิ่งก่อนนะ
นี่ครับแหนงครับแหนงแหนงครับแหนง
แหนง แหนง
ครับแหนงตัดแหนงออกครับ
ตัดแหนง
ตัดแหนงครับนี่
แหนงอ๋อ
พันยอดนี่ครับ
อันอยู่ทางข้างกันไป
ครับผม
ก็เขียนขึ้น
ตัดออก
นี่แหนง
แหนงหน่อยแหนงใหญ่ตัดออกเบิดครับ
ใส่เบิ่งก่อนนะแหนง
นี่ครับ
โตว่าเป็นยอดแท้
ครับ
อ๋อ
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆแต่จะหลง
ทั้งหมด อย่าหลงครับอย่าหลง ต้องสังเกตให้ดีครับ
นี่ก็เขียนขึ้น เขียน บ้า ปั๊บหนีบเทียมอีก
ครับผม
นี่ก็แหนงใหญ่เนาะ
ยังไง
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ระวังใหญ่หย่อมันหักครับ
อันมือใหม่นี่ก็ตัดยอดทิ่มเบิดละ
ครับเมนู
นี่เพิ่นอายุการทำงานเพิ่นด่วนละ เพิ่น คล่องพี่น้องคล่องปั๊บ
เป็น
เขียนปั๊บ
พัน หยาก็เลยมันเงา
สูงกับพองกันไทยว่าเพิ่น170พุ่นละ มันบ่ได้ง้อยดอก เพิ่นน่ะ ปึ๊บตั้งขึ้นปั๊บ พุ่นพุ่น
ปึ๊บครับ
สูงโอ้ยท่วมหัวเด้พี่น้องได้ยื้อใส่พุ่นเด้ บ่แม่นว่าต่ำๆเด้
แหนงใหญ่กับตัดถิ่มครับ
นั่นอู้หนังไงเนาะพุ่นน่ะ
ครับ
ว่าตัวว่าแม่นยอด
ครับ
โอ้ยงามงามงาม
ลายครับแหนงใหญ่ลาย
แม่งบัดนี้
แหนงครับ
พุ่นน่ะ นี่เหนียบแนง สูงบัดนี้เจ้า
สูงครับสูง
พุ่นน่ะจนได้ยื้อใส่พี่น้องพุ่นน่ะ อ๋อท่านผู้เตี้ยนี่เตี้ยต่ำมาคำขอเดียวเบิดชิดเลยพี่น้องบันไดบางน้อยอย่างเดียว
ผู้เตี้ยไปเลยครับ
นี่มีวิธีการเขียนยอดของ กระเจ้าเนาะมื้อนี้เขียนยอด มะเขือเรียนเขือเทศบ้านเฮา เนี่ย
นะครับ
ก็สิประมาณนี้ พุ่นน่ะแนง เนี่ย
แหนงกับแหนงใหญ่ครับแหนงงาม
งาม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 เนาะจงไว้เนาะคือมันจิหมากบ่ใหญ่บ่
นี่สี่กระตัดถิ่มครับนี่หงอดสองหงอด
พุ่นน่ะ เนียบขึ้นอีก ฝีมือฝีมือพี่น้อง พุ่นน่ะ ว่าแต่ให้ยอดหักกับเพียงพอแม่นบ่
แม่นครับแม่น
งามงามงามนี่เบิ่งเพิ่นเขียนขึ้นได้แล้วก็ยีสูงประมาณนี้พี่น้อง เขียนขึ้น ดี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  หลังจากเราเขียนเสร็จ ก็ชี ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแถว ตรงเป็นแนวงามเนาะ จากเราเขียนยอดเสร็จแล้ว แถวตรงแนวงาม สูงพี่น้องสูงท่วมหัว งาม ให้เป็นแนวนอนแนวงามอย่างสิ แนวตั้ง สูงสูงงามงามพี่น้อง นี่ลองนี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เอาเขียนแล้วเด้อ จะเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ประมาณนี้เขียน